สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยซึ่งตรงกับวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ความว่า พระท่านนายลุยลากาเยโปประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยที่ดำเนินมาตลอด 4 ทศวรรษนั้นเป็นรากฐานสำคัญอย่างแท้จริงของความร่วมมือที่เจริญงอกงามของประเทศเราทั้งสองข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีที่มีต่อกันหากยังเป็นพลังขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการศึกษาและความร่วมมือทางวิชาการให้แน่นแฟ้นและเข้มแข็งยิ่งขึ้นไปอีกในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ 24 สิงหาคม 2567 เวลา 8:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออก นายเฉินเจีย รองผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกนี้ตั้งอยู่ในเขตผู่ตง เป็นส่วนต่อขยายของพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ที่จัตุรัสประชาชน สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2560 เพิ่งเปิดให้เข้าชมส่วนที่ 1 และ 2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์และมิถุนายน 2567 คิดเป็นประมาณ80% ของพื้นที่ทั้งหมด ถึงกระนั้นมีคนเข้าชมถึงวันละ 20,000 คน ส่วนที่ 3 จะเปิดปลายปีนี้ มีอาคาร 8 ชั้น 6 ชั้นบนพื้นดินและ 2 ชั้นใต้ดิน มีพื้นที่ 46,000 ตารางเมตร จะแสดงงานศิลปะจีนโบราณวัฒนธรรมเจียงหนานและเซี่ยงไฮ้ งานศิลปะและโบราณวัตถุที่จัดแสดง80%นำมาจากพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ที่จัตุรัสประชาชน แต่นำเสนอในรูปแบบใหม่ เพิ่มความน่าสนใจ ใช้เทคโนโลยี interactive รู้สึกถึงการมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กัน เช่น นิทรรศการดิจิทัลแกลเลอรี่ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคนิคผสมผสานเสียงดนตรี มาทำให้งานศิลปะมีการเคลื่อนไหว คล้ายผู้ชมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผลงานวรรณกรรม ภาพวาด ทัศนียภาพแบบดั้งเดิม ในแต่ละช่วงสมัยของจีน 5 ราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หยวน ราชวงศ์หมิง ช่วงปีคริสตศักราช 907 ถึง 960 จนถึงสมัยราชวงศ์ชิง ช่วงปีคริสตศักราช 1644 ถึง 1911 ส่วนที่ Curiosity เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เสมือนจริงและตอบโต้ได้ ขนาด 1,900 ตารางเมตร สำหรับเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปี และครอบครัวที่มีเด็กๆ เพื่อการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ นอกห้องเรียน ว่าเกี่ยวข้องกันทั้งวิทยาศาสตร์ ธรณีวิทยา โบราณคดี ศิลปศาสตร์ การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ ผ่านกิจกรรมสำรวจใต้ท้องทะเล การเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ในนครเซี่ยงไฮ้ ที่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ ให้เด็กได้สวมบทบาทนักโบราณคดี นักอนุรักษ์ นักวิจัย ภัณฑารักษ์ นักออกแบบ หรือผู้ชำนาญการรุ่นเยาว์ ทำให้ใกล้ชิดและเข้าใจการทำงานของพิพิธภัณฑ์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นได้สำรวจต้นกำเนิดของอารยธรรมโบราณ ค้นพบภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และปลูกฝังจิตวิญญาณทางวัฒนธรรม ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของตน ที่ Open Conversation Lab เปิดให้ผู้เข้าชมเห็นภายในห้องทำงานและสังเกตการปฏิบัติงานของนักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญในการบูรณะและฟื้นฟูงานศิลปะและโบราณวัตถุต่างๆ เช่น ภาพวาด งานประติมากรรมที่ทำจากสำริด โลหะและไม้ ซึ่งต้องเริ่มจากการศึกษารายละเอียด วิเคราะห์ให้รู้ถึงประวัติว่ามาจากยุคสมัยใด ใช้วัสดุอะไร มีส่วนประกอบอย่างไร แล้วจึงเริ่มการบูรณะซ่อมแซม ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยด้วย เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยอนุรักษ์ให้งานศิลปะยังทรงคุณค่า ให้คนไปศึกษาชื่นชมได้ต่อไป พิพิธภัณฑ์ยังให้ความสำคัญกับศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัย มีนิทรรศการพิเศษ วอเรชาน Half a Century ผลงานของนายวอเรชาน ศิลปินชาวจีนที่เชี่ยวชาญการแกะสลักลวดลายอัญมณีแบบ3มิติที่คิดค้นเมื่อปี 2530 มีความเชี่ยวชาญการใช้ไทเทเนียมมาทำเครื่องประดับ พัฒนาเทคโนโลยีการเพิ่มความวาวของหยกเจไดต์และจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ตัวเรือนอัญมณีแบบไม่มีตัวเรือนที่เป็นโลหะยึดเกาะ และคิดค้นวอลเลตชานพอร์สเลน เซรามิกที่แข็งแรงกว่าเหล็กถึง 5 เท่า มีผลงานศิลปะและเครื่องประดับร่วมสมัยกว่า 200 ชิ้น และเป็นศิลปินคนแรกที่จัดนิทรรศการเดี่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ รัฐบาลจีนเห็นถึงความสำคัญของการรักษาศิลปะโบราณวัตถุ มรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่ต่อไปวิธีการส่งต่อที่มั่นคงยั่งยืน คือการปลูกฝังการเรียนรู้แก่เด็กและเยาวชน ได้ศึกษาหาความรู้จากสิ่งรอบตัว จึงสร้างพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ด้านต่างๆ ที่ตอบโจทย์ดึงดูดให้เด็กและเยาวชน อยากเข้ามาเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า กระตุ้นความสนใจให้สนุกเพลิดเพลิน เป็นการใช้เงินจากภาษีประชาชน ลงทุนกับการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานกาล่าดินเนอร์ Graceful Magnificence ฉลองครบรอบ 90 ปีสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานกาล่าดินเนอร์ Graceful Magnificence ฉลองครบรอบ 90 ปีสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทางสมาคมได้จัดสร้างพระอมรินทราธิราช ราชาแห่งเทพ เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสดังกล่าว ซึ่งออกแบบและปั้นโดยนายประสิทธิ์อัครวัฒนาสิริ อาจารย์ประจำคณะสาขาประติมากรรมไทย วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2477 เพื่อส่งเสริมความสามัคคีและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสมาชิก สมาคมและองค์กรอื่นๆ ด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์การบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าปีที่ 87 วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์งานบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่2เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่ 87 พร้อมกับทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เจ้าอาวาสยุคที่ 4 พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสยุคที่ 1 สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตากระเถระเจ้าอาวาสยุคที่ 5 และพระศาสนโสพลภานกะเถระเจ้าอาวาสยุคที่ 3 พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนเจริญผลภูลสวัสดิ์ต้นราชสกุลชมพูนุชประสูติแต่หม่อมปุ่นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2402 มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าภุชงค์ หลังจากทรงบรรพชาแล้วในปี 2422 ทรงผนวดและประทับณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงพระปรีชาญาณพิเศษในทางรจนาหนังสือทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองโดยเฉพาะตำราและหนังสือสำคัญทางพระพุทธศาสนาอาทิ นิทานต้นบัญญัติสามเณรสิกขาซึ่งใช้เป็นคู่มือในการศึกษาของพระภิกษุสามเณรจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงริเริ่มให้จัดหลักสูตรธรรมศึกษาเป็นหลักสูตรการเรียนพระพุทธศาสนาสำหรับฆราวาสควบคู่กับหลักสูตรนักธรรมของบรรพชิต ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี 2464 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2480 สิริพระชนมายุ 77 พรรษา พรรษา 57 อันหนึ่งในพิธีดังกล่าว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานพระบัญชาเลื่อนสมณศักดิ์พระครูฐานานุกรม ในสมเด็จพระสังฆราช พัดยศและผ้าไตร แก่พระครูวิจารณ์ธรรมกิจ พระครูวินัยทร พระครูโคสิทธิสุทธสร พระครูอมรสรนาถ และพระครูพิลาศบรรณวัฒน์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 3,000 ถุง ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 จุด ประกอบด้วย ที่อำเภอท่าวังผา นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดน่าน เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 300 ถุง ที่อำเภอเชียงกลาง นายเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย 500 ถุง ที่อำเภอภูเพียง นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย 800 ถุง ที่อำเภอเมืองน่าน นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย 600 ถุง และที่อำเภอเวียงสา นายประจักษ์ชัยกิจ ปลัดจังหวัดน่าน เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย 800 ถุง ทั้งนี้จังหวัดน่านถูกผลกระทบใน 12 อำเภอ 67 ตำบล 435 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อนกว่า 50,000 ครัวเรือน ขณะนี้น้ำได้ลดเข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้ว ยังคงมีบางพื้นที่ในอำเภอเมืองน่านและอำเภอเวียงสาที่ยังมีน้ำท่วมขัง โดยทุกภาคส่วนเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชน ซ่อมแซมและทำความสะอาดบ้านเรือน หากไม่มีฝนตกซ้ำ คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน 1-2 วันนี้การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ